รถสะพานเกราะติดตั้งตัวเองหรือที่รู้จักกันในชื่อไบเบอร์เป็นหนึ่งในนวัตกรรมทางการทหารที่สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความท้าทายในการข้ามสิ่งกีดขวาง เช่นแม่น้ำคูน้ำหรือพื้นที่ที่ไม่สามารถผ่านไปได้ตามปกติ โดยยานพาหนะชนิดนี้ถูกออกแบบมาให้สามารถเปิดสะพานเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็ว ทำให้กองกำลังภาคพื้นดินสามารถเคลื่อนพลต่อเนื่องโดยไม่ต้องรอการก่อสร้างสะพานแบบถาวร ไบเบอร์ใช้พื้นฐานมาจากแชสซีของรถถังลีโอพาร์ดหนึ่งซึ่งทำให้มันมีความแข็งแกร่งและความคล่องตัวสูง ความสามารถในการเคลื่อนที่ของรถเกราะนี้ทำให้สามารถเข้าไปยังพื้นที่สมรภูมิที่ซับซ้อนได้ และยังมีเกราะป้องกันระดับสูงเพื่อให้ลูกเรือปลอดภัยในสถานการณ์ที่มีการยิงตอบโต้ สิ่งที่ทำให้ไบเบอร์มีความโดดเด่นคือความเร็วในการติดตั้งสะพานโดยสามารถเปิดสะพานที่ยาวประมาณ ยี่สิบสอง เมตรได้ภายในเวลาเพียง สองถึงสาม นาทีเท่านั้นหลังจากนั้นกองกำลังและยานรบต่างๆก็สามารถเคลื่อนผ่านได้ทันทีเมื่อปฏิบัติภารกิจเสร็จสิ้นสะพานก็สามารถถูกรวบเก็บกลับเข้าสู่ยานเกราะได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็วเช่นกัน ยานพาหนะประเภทนี้ไม่เพียงแค่ถูกใช้ในการปฏิบัติการรบเท่านั้นแต่ยังถูกใช้ในภารกิจมนุษยธรรม เช่นการกู้ภัยการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม หรือการสร้างเส้นทางชั่วคราวเพื่อให้ความช่วยเหลือแก่ชุมชนที่ถูกตัดขาดจากเส้นทางหลัก จุดแข็งตรงนี้ทำให้ไบเบอร์ไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือทางการทหาร แต่ยังเป็นนวัตกรรมที่ช่วยเหลือมนุษย์ได้อย่างแท้จริง ในแง่ขององค์การปฏิบัติการจริงไบเบอร์มักถูกใช้งานโดยกองทัพเยอรมนีและประเทศพันธมิตร เอ็น เอ ที โอ เนื่องจากเป็นระบบที่มีประสิทธิภาพสูงและผ่านการทดสอบมาแล้วในหลายสถานการณ์ กองทัพสามารถสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ได้อย่างรวดเร็ว เพราะไม่ต้องหยุดรอการสร้างสะพานถาวร ซึ่งในสถานการณ์การรบเวลาเพียงไม่กี่นาทีอาจตัดสินผลแพ้ชนะได้เลย แม้ว่าเทคโนโลยีด้านการทหารจะก้าวหน้าไปมาก แต่ไบเบอร์ยังคงถูกใช้งานและมีการปรับปรุงให้เข้ากับความต้องการสมัยใหม่ ด้วยการติดตั้งระบบควบคุมที่ทันสมัยขึ้น รวมถึงการปรับปรุงเครื่องยนต์และระบบป้องกัน เพื่อให้ยังคงเป็นยานพาหนะที่มีความพร้อมในทุกสถานการณ์ สุดท้ายนี้ไบเบอร์ไม่ได้เป็นเพียง รถเกราะติดสะพาน แต่เป็นตัวแทนขององค์การคิดค้นทางวิศวกรรมที่ผสมผสานทั้งความแข็งแกร่ง ความรวดเร็วและความยืดหยุ่นทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในยานพาหนะพิเศษที่สำคัญที่สุดของโลก และยังเป็นสัญลักษณ์ขององค์การพัฒนาเทคโนโลยีเพื่อให้กองกำลังภาคพื้นดินสามารถก้าวข้ามอุปสรรคไปได้อย่างมั่นใจและปลอดภัย ขีดขีดขีด คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นภาษาของสคริปต์นี้เหมือนที่คุณเคยขอในงานก่อนๆด้วยไหม?